สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกสถานการณ์การทูตที่กำลังร้อนระอุแล้วก็ซับซ้อนอย่างยิ่งระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะคะ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่คนทั้งโลกจับตามองแบบไม่กระพริบตาเลย แหล่งข้อมูลของเราวันนี้มาจากบทวิเคราะห์เชิงลึกในบทความเรื่อง จุดยืนเซเลนสกี้ไม่ยกดินแดนให้รัสเซียค่ะ ซึ่งมันเผยให้เห็นถึงแรงกดดันมหาศาลที่ยูเครนกำลังเผชิญอยู่ เพื่อให้ยอมรับข้อตกลงสันติภาพบางอย่าง แต่ดูเหมือนว่า อืม ประธานาธิบดีเซเลนสกี้จะไม่มีทีท่ายอมอ่อนข้อให้เลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาแกะรอยเรื่องนี้กัน ว่าเบื้องหลังข้อเสนอที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ ใครกำลังเดินเกมอะไรอยู่ แล้วก็เดิมพันสูงสุดของยูเครนในครั้งนี้คืออะไร
ครับ ประเด็นนี้ถ้ามองแบบผิวเผินอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องของการเจรจาสันติภาพทั่วไปนะครับ แต่ถ้ามองลึกลงไปเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันคือการต่อสู้ทางยุทธศาสตร์ที่ดุเดือดมากๆบนเวทีโลก คือทุกคำพูดทุกการขยับตัวของผู้นำแต่ละฝ่าย มีความหมายซ่อนอยู่ทั้งหมดเลย เหมือนการเล่นหมากรุกที่ต้องคิดล่วงหน้าหลายตาเลยทีเดียวครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่แข็งที่สุดของเรื่องนี้ก่อนเลย จุดยืนของคุณเซเลนสกี้ที่ไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว ข้อมูลระบุชัดเจนมากว่าตอนที่เขาเดินทางไปลอนดอนนะคะ เขาประกาศกร้าวเลยว่า ยูเครนจะไม่ยอมยกดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวให้รัสเซียเพื่อแลกกับสันติภาพ โอ้โห คือประกาศเลยว่าไม่ยอมเด็ดขาดไม่มีทาง นี่มันชัดเจนมากนะคะ
ใช่ครับ และคำประกาศนี้สำคัญกว่าที่เราคิดเยอะมากเลย สิ่งที่น่าสนใจในประเด็นนี้คือ มันไม่ใช่การพูดเพื่อปลุกใจคนในชาติ แต่เป็นการส่งสัญญาณโดยตรงไปถึงผู้เล่นคนสำคัญอีกคนหนึ่ง
ใครคะ
นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาครับ การยืนกรานแบบนี้เป็นการตอบโต้แรงกดดันที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างหนักจากฝั่งอเมริกาโดยตรงเลย เพราะการไม่ยอมเสียดินแดนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องพื้นที่ แต่มันเป็นเรื่องหลักการพื้นฐานของอธิปไตย มันคือการประกาศว่าการใช้กำลังทหารรุกรานเพื่อเปลี่ยนแปลงพรมแดน เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนก็ตาม
แสดงว่าคำพูดนี้ไม่ได้พูดลอยๆ แต่มีเป้าหมายชัดเจนว่ากำลังพูดกับใครอยู่ แล้วแรงกดดันที่ว่าจากฝั่งสหรัฐเนี่ย มันมันหนักหนาขนาดไหนกันคะ ถึงทำให้ผู้นำยูเครนต้องออกมาตอกย้ำจุดยืนตัวเองอย่างแข็งกร้าวขนาดนี้
อือหือ หนักหนามากครับ เพราะมันมาในรูปแบบของกรอบข้อตกลงสันติภาพ ที่รัฐบาลประธานาธิบดีทรัมป์พยายามผลักดันอย่างเต็มที่เลย เพื่อยุติสงครามที่ยืดเยื้อมานานกว่า สาม ปีแล้ว ซึ่งพอรายละเอียดของร่างข้อเสนอนี้รั่วไหลออกมา หลายฝ่ายก็ถึงกับตกใจเลยครับ
เดี๋ยวสิคะ พอพูดถึงรายละเอียดแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ ไอ้กรอบข้อตกลงที่ว่าเนี่ย
หลักๆ เลยมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ สอง ข้อที่ทำให้ยูเครนยอมรับไม่ได้เลย ข้อแรกคือ ยูเครนต้องยอมยกภูมิภาคดอนบาสทั้งหมดทางตะวันออก ให้เป็นของรัสเซียอย่างถาวร ข้อ สอง คือ ยูเครนต้องให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโตหรือนาโต
เดี๋ยวนะคะ นี่มันเหมือนกับข้อเรียกร้องของรัสเซียเป๊ะๆตั้งแต่วันแรกที่เริ่มสงครามเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่เลยครับ
มันแทบจะไม่ใช่ข้อเสนอของอเมริกา แต่เหมือนเป็นข้อเรียกร้องของรัสเซียที่ส่งผ่านมาทางอเมริกามากกว่า แบบนี้สหรัฐกำลังเล่นบทอะไรกันแน่คะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ร่างข้อเสนอนี้สร้างความไม่พอใจไปทั่วเลย ไม่ใช่แค่ในยูเครนนะครับ
ไม่ใช่แค่ยูเครนหรอคะ
ครับ พันธมิตรในยุโรปหลายประเทศก็ไม่เห็นด้วย เพราะพวกเขามองว่านี่คือการยอมจำนนต่อผู้รุกราน ซึ่งมันจะสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายมากในอนาคต ที่น่าทึ่งคือแม้แต่ในสภาคองเกรสของสหรัฐเอง สมาชิกสภาจากทั้งพรรคเดโมแครตและริพับลิกันบางส่วน ก็ออกมาคัดค้านแนวทางนี้ เพราะมองว่ามันบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของอเมริกา ในฐานะผู้ปกป้องประชาธิปไตย
แต่ถึงแม้จะโดนต่อต้านขนาดนี้ การเจรจาก็ยังเดินหน้าต่อไปใช่ไหมคะ เพราะข้อมูลบอกว่าเซเลนสกี้ได้พบกับตัวแทนจากสหรัฐด้วย
ใช่ครับ การเจรจายังคงดำเนินไป ซึ่งนี่คือความซับซ้อนของการทูต แม้จะไม่เห็นด้วย แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นตัดขาดการสื่อสาร เซเลนสกี้ได้พบกับสตีฟ วิตคอฟ ซึ่งเป็นตัวแทนเจรจา แต่บุคคลที่น่าจับตามองจริง ๆ ที่อยู่ในห้องนั้นด้วยคือจาเรด คุชเนอร์ครับ
จาเรด คุชเนอร์ ลูกเขยของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
นี่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่การทูตอาชีพ การส่งคนใกล้ชิดระดับนี้เข้ามาเอง มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันบอกเราว่าเรื่องนี้เป็นวาระสำคัญสุดๆ ของทำเนียบขาวเลยครับ การส่งคุชเนอร์มาก็เหมือนกับการส่งสัญญาณว่า นี่คือข้อความโดยตรงจากประธานาธิบดีทรัมป์
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องที่ผ่านระบบราชการปกติ มันเป็นการเพิ่มน้ำหนักแล้วก็แรงกดดันให้กับการเจรจาอย่างมหาศาล เป็นการบอกยูเครนไกลๆว่า นี่คือข้อเสนอที่ดีที่สุดที่คุณจะได้รับแล้วนะ
แล้วผลการพูดคุยเป็นยังไงบ้างคะ เพราะหลังจากนั้นเซเลนสกี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยคำพูดที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่ามันเป็นการหารือที่ลงลึกในรายละเอียด สร้างสรรค์ แต่ก็ไม่ง่าย ไอ้คำว่าไม่ง่ายนี่แหละค่ะ ฟังแล้วเหมือนเวลาเราออกจากห้องประชุมที่ตึงเครียดแล้วต้องบอกนักข่าวว่า เป็นการประชุมที่มีประสิทธิภาพค่ะ ทั้งที่ความจริงคือแทบจะขว้างแฟ้มใส่กัน
ถูกต้องเลยครับ นี่คือสุดยอดของภาษาทางการทูตเลย หากเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้นคำว่า สร้างสรรค์แต่ก็ไม่ง่าย หรือ constructive though not easy เนี่ย มักจะแปลได้ว่า เรามีความเห็นต่างกันสุดขั้ว แต่ยังไม่อยากล้มโต๊ะเจรจา มันคือรหัสที่บอกว่าการต่อรองเป็นไปอย่างดุเดือด
อืม
สหรัฐพยายามผลักดันข้อเสนอของตัวเองอย่างหนัก ขณะที่ยูเครนก็พยายามต้านทาน และก็หาทางเจรจาในประเด็นอื่นแทน
เหมือนกับที่เขาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหลังการประชุมใช่ไหมคะ ที่บอกว่าได้หารือเรื่องหลักประกันความปลอดภัยและการฟื้นฟูบูรณะประเทศ แทนที่จะพูดถึงเรื่องการยกดินแดน นี่คือการพยายามเปลี่ยนเกมหรือเปล่าคะ
อืมกลยุทธ์ที่ฉลาดมากครับ คือในขณะที่ฝ่ายหนึ่งกำลังพูดถึงการยอมจำนน อีกฝ่ายกลับเปลี่ยนหัวข้อไปพูดถึงการสร้างอนาคต การได้รับการคุ้มครองในระยะยาว มันคือการส่งสารกลับไปว่า เราไม่ได้มองหาทางยอมแพ้ เรากำลังมองหาหนทางที่จะอยู่รอดและแข็งแกร่งขึ้นหลังสงคราม โดยมีนานาชาติรับรองความปลอดภัย
อ๋อ
ซึ่งมันคนละเรื่องกับการยอมยกดินแดนเลย เป็นการพลิกเกมบนโต๊ะเจรจาที่น่าสนใจมากครับ
แต่ดูเหมือนว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะไม่ค่อยพอใจกับกลยุทธ์นี้เท่าไหร่นะคะ เพราะหลังจากนั้นเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วพูดเหมือนกับว่าโยนความผิดให้เซเลนสกี้เต็มๆเลย เขาบอกว่าเครมลินโอเคกับข้อเสนอสันติภาพแล้ว แต่เซเลนสกี้ต่างหากที่ยังไม่พร้อม
การพูดแบบนี้คือการใช้สื่อเป็นเครื่องมือกดดันทางการเมืองอย่างแท้จริงเลยครับ เป็นการกำหนดบทสนทนาสาธารณะ หรือ shaping the public narrative เพื่อบีบให้อีกฝ่ายตกเป็นจำเลยของสังคมโลก
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เขายังเสริมด้วยว่า ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยังไม่ได้อ่านข้อเสนอด้วยซ้ำ นี่มันเหมือนการกล่าวหาว่าคุณเซเลนสกี้ไม่จริงจังกับการแสวงหาสันติภาพเลยนะ ทั้งๆที่เงื่อนไขในข้อเสนอนั้น มันอาจจะยอมรับไม่ได้ตั้งแต่แรก
เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาว่า สิ่งที่เราได้ยินจากผู้นำผ่านสื่อเนี่ย มันคือความจริงเบื้องหลังประตูที่ปิดอยู่ หรือเป็นแค่เกมจิตวิทยาเพื่อสร้างความได้เปรียบ การพูดแบบนี้มันเหมือนกับบอกคนที่เพิ่งถูกโจรปล้นบ้านว่า นี่ไง โจรเขายอมคืนของให้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ เป็นข้อเสนอที่ดีมาก แต่คุณนั่นแหละที่เรื่องมากไม่ยอมรับสันติภาพสักที มันเป็นการพลิกให้เหยื่อกลายเป็นฝ่ายที่ผิดในสายตาคนนอกทันทีเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ มันคือการโยนความรับผิดชอบทั้งหมดไปให้ยูเครน ถ้าการเจรจาล้มเหลวขึ้นมา คนก็จะมองว่า อ๋อ เป็นเพราะยูเครนดื้อรั้นเอง ทั้งที่รัสเซียกับอเมริกาก็พยายามช่วยแล้ว มันเป็นเกมที่น่ากลัวมากนะคะ
ใช่ครับ และมันก็เป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลบ่อยๆ ในเวทีระหว่างประเทศนะ ใครคุมเรื่องเล่าได้ คนนั้นกุมความได้เปรียบ การบอกว่ารัสเซียพร้อมแล้วทำให้รัสเซียดูเป็นฝ่ายมีเหตุผล ในขณะที่ยูเครนกลับถูกทำให้ดูเหมือนเป็นอุปสรรคต่อสันติภาพ
เมื่อเจอแรงกดดันหนักขนาดนี้ ทั้งจากในห้องประชุมแล้วก็ผ่านสื่อ มันทำให้สงสัยเลยค่ะว่ายูเครนมีทางเลือกอะไรเหลืออยู่บ้าง เหมือนกำลังถูกต้อนเข้ามุมเลยนะคะ
ตอนแรกก็ดูเหมือนเป็นอย่างนั้นครับ แต่เซเลนสกี้ก็แสดงให้เห็นว่าเขายังมีไพ่ใบอื่นในมือ ซึ่งนำเราไปสู่ก้าวต่อไปของเขา แหล่งข่าวระบุว่าเขามีกำหนดการจะเดินทางไปที่กรุงบรัสเซลส์ทันที เพื่อพบปะกับผู้นำของนาโต สภายุโรป และก็สหภาพยุโรป
อ๋อ พอโดนอเมริกากดดันก็เลยหันไปหาทางยุโรปแทน เป็นการหาพวกเพื่อมาคานอำนาจหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือกลยุทธ์ทางการทูตแบบคลาสสิกที่รัฐเล็กๆ มักจะใช้ เมื่อถูกมหาอำนาจบิ่นกดดัน นั่นก็คือการหาพันธมิตรจากมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่ง เข้ามาเพื่อสร้างสมดุล เราเห็นแบบนี้มาตลอดในยุคสงครามเย็น เซเลนสกี้ไม่ได้แค่ไปขอความช่วยเหลือนะครับ เขากำลังเปลี่ยนรูปทรงของโต๊ะเจรจา จากเดิมที่เป็นการกดดันแบบตัวต่อตัวระหว่างเขากับสหรัฐ ให้กลายเป็นการประชุมหลายฝ่าย ที่เขามีพันธมิตรนั่งอยู่ข้างๆ มากขึ้น
แล้วทำไมยุโรปถึงน่าจะเห็นใจยูเครนมากกว่าสหรัฐในเรื่องนี้ล่ะคะ
เพราะเดิมพันของยุโรปสูงกว่ามากครับ คือถ้าหากมีการยอมรับว่ารัสเซียสามารถใช้กำลังทหารเปลี่ยนแปลงพรมแดนในยุโรปได้สำเร็จเนี่ย มันจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายอย่างยิ่งยวดเลย และจะเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปอื่น ๆ ที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียทันที
อืม
ดังนั้นผลประโยชน์ของยุโรปจึงสอดคล้องกับการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครน มากกว่าแนวทางของทรัมป์ที่ต้องการแค่ให้สงครามจบลงเร็ว ๆ นะครับ
มาการสันติภาพนี้เพื่อสร้างทางเลือกที่ สาม ขึ้นมา ที่ไม่ใช่แค่การยอมรับหรือไม่ยอมรับข้อเสนอของสหรัฐเท่านั้น
ใช่ครับ เขาพยายามสร้างทางเลือกที่ สาม ขึ้นมาจริง ๆ นั่นคือการหาแนวทางสันติภาพในแบบที่ยุโรปสนับสนุน ซึ่งอาจจะไม่ต้องแลกมาด้วยการเสียดินแดน การเดินทางไปบรัสเซลส์จึงไม่ใช่แค่การเดินทางเยือนธรรมดา แต่เป็นความพยายามที่จะเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้อื่น ๆ เป็นการเล่นไพ่ทุกใบที่มีในมือเพื่อรักษาอนาคตของประเทศเอาไว้
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร พอเราเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดดิฉันว่าภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะคะ ว่าเส้นทางสู่สันติภาพมันซับซ้อนกว่าที่เราอ่านข่าวพาดหัวเยอะมาก นี่มันไม่ใช่แค่การรบในสนามรบ แต่เป็นการต่อสู้ในอีกสมรภูมิหนึ่ง คือสมรภูมิทางการทูตที่ยูเครนต้องสู้เพื่อรักษาอธิปไตยของตัวเองไปพร้อมๆ กับการรับมือเกมการเมืองของชาติมหาอำนาจ ที่มองผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก
สรุปได้แม่นยำมากครับ ยูเครนกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายจริง ๆ ระหว่างการยืนหยัดเพื่อรักษาสิ่งที่เป็นของตัวเองโดยชอบธรรม กับการเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากพันธมิตรที่ทรงอำนาจที่สุดของตัวเอง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างที่สุดเลยครับ
มันทำให้เราเห็นว่าเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่จุดยืนที่แข็งกร้าวของคุณเซเลนสกี้ ข้อเสนอสันติภาพที่ดูเหมือนจะเข้าข้างรัสเซีย ไปจนถึงการเจรจาที่เต็มไปด้วยวาทศิลป์ แล้วก็การเดินเกมการทูตเพื่อหาพันธมิตร ล้วนเป็นองค์ประกอบของเกมใหญ่ระดับโลกที่มีอนาคตของประเทศยูเครนเป็นเดิมพัน
ใช่ครับ และมันทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราขบคิดต่อด้วย นอกเหนือไปจากการติดตามข่าวว่าใครพูดอะไร หรือใครกำลังได้เปรียบเสียเปรียบ ประเด็นสำคัญที่น่าจะอยู่กับเราไปอีกนานคือ ข้อตกลงสันติภาพในลักษณะนี้จะสร้างบรรทัดฐานแบบไหนให้กับโลกของเรา หากการใช้กำลังทหารเข้ายึดครองดินแดนของประเทศอื่น สามารถกลายเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย และได้รับการยอมรับผ่านข้อตกลงระหว่างประเทศในท้ายที่สุด สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อหลักการอธิปไตย และความมั่นคงของชาติอื่น ๆ โดยเฉพาะชาติเล็ก ๆ ในอนาคตอย่างไร นี่คือคำถามที่ผลลัพธ์ของการเจรจาครั้งนี้ อาจจะเป็นผู้ให้คำตอบกับเราทุกคนครับ